ขอให้ท่านทั้งหลายเปิดตาใจและเชื่อพระเยซูที่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายและเราจะไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันอาเมน สวัสดีครับผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้ Campus Mission ที่กรุงเทพอยู่และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐเพื่อพวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยให้กลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซูแล้วได้ความรอดแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูด้วยหัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้ว ข้อจดจำนั้นมาระโกบทที่16ข้อที่6ชายหนุ่มคนนั้นบอกพวกนางว่าอย่ามัวตะลึงอยู่เลยพวกท่านมาหาพระเยซูชาวนาซาเร็ธผู้ทรงถูกตรึงที่กางเขนสินะพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่จงดูที่ที่วางพระศพของพระองค์เถิดสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับพลังของไม้กางเขนของพระเยซูไม้กางเขนของพระเยซูนั้นทำให้มนุษย์เราเปลี่ยนแปลงและให้เราได้รับความรอดใครก็ตามต่อหน้าไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์สารภาพว่าตัวเองเป็นคนบาปและยอมรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของความรอดก็ได้ความรอดนะครับด้วยจริงใจผมหวังว่าท่านทั้งหลายยอมรับพระคุณของไม้กางเขนแล้วได้ความรอดท่านทั้งหลายอย่าตกในนรกเสียอย่างเด็ดขาดเมื่อสันนี้ผมกับภรรยาผมไปเที่ยวที่ชายหาดระยองเนื่องในโอกาสครบรอบ31ปีการแต่งงานผมเห็นวิวชายหาดทะเลระยองก็รู้สึกประทับใจมากนะครับสวยงามก็เลยเดินไปบนทรายทะเลชายหาดก็รู้สึกดีใจแต่ภรรยาผมก็นั่งอยู่ก็เลยเชิญชวนให้เดินไปด้วยกันแต่ภรรยาผมก็เดินนิดนึงนะครับก็รู้สึกร้อนมากก็โอ้ร้อนก็ไม่สามารถที่จะเดินได้ก็ต่อไปก็ผมอยากจะเดินอีกที่หนึ่งก็ผมก็ยกเลิกการเดินไปนะครับเพราะว่ารู้สึกมันร้อนมากทีเดียวซึ่งผมก็ระลึกถึงความร้อนของนรกนะครับซึ่งผู้ที่ไม่ยอมเชื่อพระเยซูก็ต้องนรกเสียนะครับก็ร้อนกว่า 1,000 เท่าที่ ทะเลทรายชายหาดระยองแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ความร้อนนี้คือทำให้เรารู้สึกทรมานนะครับแต่เมื่อเราอยู่ที่นรกก็ถาวรนะครับไม่มีหยุดพัก แต่ยังไงก็ตามคือทางของความรอดเราพ้นจากการพิพากษาก็มีทางเดียวเท่านั้นคือต้องเชื่อพระเยซูนะครับเพราะว่าพระเยซูผู้เดียวเท่านั้นก็ถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อ รอดชีวิตของเราจากความบาปและการพิพากษานะครับต้องเชื่อพระเยซูให้ได้อาเมนพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้วก็ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ฝังศพนะครับแล้วก็พระเยซูก็ไม่ได้อยู่ในอุโมงค์ต่อไปก็ในวันที่3ก็พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายซึ่งเป็นตรงกับวันอาทิตย์ในปัจจุบันนี้นะครับพวกผู้หญิงที่ติดตามพระเยซูก็วันอาทิตย์ช่วงเช้ามืดไปที่อุโมงค์เพื่อที่จะ ฉลองพระศพของพระเยซูคริสต์ก็แสดงให้เห็นว่าพวกผู้หญิงก็รักพระเยซูมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับแต่ยังไงก็ตามพวกผู้หญิงเขาก็เป็นห่วงว่าใครจะกลิ้งอกหินใหญ่ที่ปิดไว้คืออุโมงค์นะครับเพราะว่ามันอันใหญ่แต่เมื่อถึงแล้วก็ตกใจหมดเลยนะครับเพราะว่าหินก้อนใหญ่นี้ก็มันกลิ้งออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็พวกผู้หญิงนั้นก็เข้าไปข้างในก็เห็นว่าอ๋อพระเยซูไม่อยู่มีแต่คือทูตสวรรค์นะครับองค์หนึ่งก็เห็นแล้วก็ บอกอย่างนี้คือตามข้อจดจำของวันนี้นะครับคือชายหนุ่มคนนั้นบอกพวกนางว่าอย่ามัวตะลึงอยู่เลยพวกท่านมาหาพระเยซูชาวนาซาเรตผู้ทรงถูกตรึงที่กางเขนสินะพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่จงดูที่ที่วางพระศพของพระองค์เถิดเมสเซจของทูตสวรรค์นั้นก็ไม่ยาวก็สั้นและชัดเจน นั่นคืออะไรนะครับพระเยซูเป็นขึ้นมาแล้วพระเยซูไม่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพถ้าอย่างนั้นพระเยซูที่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายนั้นเป็นใครประการแรกพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าคนทั้งโลกเมื่อเรานั้นทำบาปแล้วก็เนื่องจากค่าจ้างของความบาปนั้นคือความตายใช่ไหมครับก็ต้องตายนะครับก็ไม่คิดที่จะเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วก็ถูกพิพากษาตกนรกเสียเราเรียกว่าความตายครั้งที่สองนะครับแต่พระเยซูไม่มีความบาปก็ไม่จำเป็นต้องตายด้วยแต่พระเยซูสิ้นพระชนม์เนื่องจากความบาปของเราแต่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าอาเมนประการที่สองการเป็นขึ้นมาของพระเยซูนั้นการเป็นขึ้นมาของเราด้วยคือพระเยซูเป็นผลแรกของการเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามเชื่อพระเยซูที่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายคนนั้น ก็เป็นขึ้นมาเหมือนพระเยซูคริสต์อาเมนพระเยซูตรัสดังนี้นะครับยอห์นบทที่11ข้อที่25 26พระเยซูตรัสกับนางว่าเราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตายคนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีกแม้ว่าเขาจะตายและทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลยเธอเชื่ออย่างนี้ไหมผู้ที่ไม่มีความเชื่อที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายนี้ ก็ถึงแม้ว่าประสบความสำเร็จในโลกนี้ก็ไม่สามารถที่จะชัยชนะความว่างเปล่าของชีวิตได้นะครับแล้วก็เมื่อตายแล้วก็ต้องถูกพิพากษาด้วยแต่เมื่อเราเชื่อพระเยซูเรากลายเป็นบุตรของพระเจ้าและได้รับมรดกจากพระองค์นั่นคืออะไรนะครับคือแผ่นดินของพระเจ้าที่ไม่เน่าไม่เสื่อมลงอีกต่อไปข้าพระองค์มีความปรารถนาจริงจังว่าขอให้ท่านทั้งหลายเชื่อพระเยซู ที่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายโดยผ่านพระวจนะของวันนี้ผู้ที่เชื่อพระเยซูนั้นถึงแม้ว่าตายก็เป็นขึ้นมาจากความตายและสำหรับผู้ที่มีชีวิตอยู่เชื่อพระเยซูไม่มีความตายควบคุมชีวิตคนนั้นตลอดไปซึ่งผลของความตายนั้นก็ เป็นอย่างนี้นะครับคือความกลัวความว่างเปล่าความโศกเศร้าถ้าหากเรามีความรู้สึกเหล่านี้มีอยู่ในใจก็แสดงว่าเราอยู่ภายใต้อิทธิพลของความตายนะครับคือยังไม่ได้เชื่อพระเยซูที่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายแต่ถ้าหากเราเชื่อพระเยซูที่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายคืออาการเหล่านี้คือความกลัวความว่างเปล่าความโศกเศร้าก็หายหมดไปนะครับแล้วก็ดำรงชีวิตด้วยความหวังอันมีชีวิตต่อแผ่นดินของพระเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายเปิดตาใจและเชื่อพระเยซูที่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายและเราจะไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันอาเมนใครก็ตามมีความสนใจทางด้านการเรียนพระคัมภีร์หรืออยากจะเข้าร่วมนมัสการก็ติดต่อมาผมได้นะครับผมจะแนะนำให้อย่างรายละเอียดขอให้พระเจ้าทรงอวยพรขอบคุณมากครับสวัสดีครับ